และในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงใหม่ 3 ตัวนะครับที่คาดว่าจะเข้า global ในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่กำลังจะให้เพื่อนๆดูต่อไปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตอนที่เข้า global เนาะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเช็คของจริงกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของ ID นะครับที่ตามใจเนาะที่ให้ ID มารีวิวสัตว์นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่า global นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการประกาศมาแล้วใน patch ต้นเดือนสิงหาเนาะว่าจะมีสัตว์เลี้ยง Tier S เข้ามาใหม่ด้วยนะครับซึ่งเวลาที่มีสัตว์เลี้ยง Tier S เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมาคู่กับตัวแพ็กเกจของเขานะครับผมก็คือจะมีน้องอีก2ตัวนะครับเข้ามาด้วยนั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยที่เราคาดเดากันถ้าเกิดเรียงตามไต้หวันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว DY Rabbit ตัวนี้นะครับที่จะเข้ามาเนาะแล้วก็จะเข้ามากับ2ตัวที่มันดูเป็นแบบแนวสัตว์จีนนิดนึงนะครับ2ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยววันนี้จะพามาดูทั้ง3ตัวเลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็ความสามารถมันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับต้องบอกว่า ID นี้นี่เทพซ่ามากมี tier 10 ทุกตัวของสัตว์เลี้ยงเซตนี้นะครับตัวแรกกันก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง tier A นะครับหาได้ไม่ยากนะครับตัวนี้นะความสามารถของน้องนะครับผมก็จะเป็นการที่เราโจมตีปกติแล้วเนี่ย Attack Speed นะครับของน้องเนี่ยก็จะเพิ่ม 20% นะครับเรานี่หมายถึงว่าตัวสัตว์อะตัวสัตว์โจมตีปกติแล้ว Attack Speed จะเพิ่ม 20% นะครับให้ตัวเขาเองนะแล้วก็เป็นเวลา 3 วิแล้วก็ stack ได้ 5 ครั้งนั่นเองนะครับอันนี้คือ tier แรกนะครับแล้วก็ tier 5ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่ม Attack Speed เนี่ย stack ละ 25% นะครับและ1 stack ก็จะอยู่นานถึง 4 วิด้วยนะครับแล้วก็ stack ได้ 5 ครั้งนะนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการยิงเป็นแบบธาตุไฟออกมา 40% ของ M Attack ของตัวน้องด้วยนะครับเวลาที่เราโจมตีปกตินั่นเองนะครับส่วน tier 10เนี่ยก็จะเพิ่ม stack ละ 30% นะครับ5วินะครับแล้วก็ stack ได้ 5 ครั้งเหมือนเดิมนะครับส่วน damage ไฟเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้จาก 40 ก็กระโดดมาเป็น 80 นั่นเองนะครับก็น้องเนี่ยเป็นตัวสาย solo attack นะครับก็จะเน้นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะโอเคเริ่มเลยปุ๊บ ดูตัวน้องครับนี่ฮะมันจะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม stack ของตัวน้องเลยนะครับแล้วก็จะมีการยิงลูกไฟแบบนี้ออกมาเห็นไหม ก็จะมีการยิงลูกไฟแบบนี้ออกมา ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบแบบเน้นรัวๆเร็วๆนะครับ ช่วยโจมตีได้ช่วยเป็น DPS ในการแบบว่าตีพวก Time Space ตีพวกบอสได้นะครับ น้องก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นเร็วนะครับ แต่ skill ก็ไม่มีอะไรมากก็ยิงลูกไฟออกมาปึ๊บลูกหนึ่งแล้วก็ทำ damage ตาม M Attack ของตัวน้องเองนะครับ ก็เน้นพวกใส่พวก M Attack เป็นหลักนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับที่จะเข้ามาควบคู่กับตัวกระต่ายนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใหม่ก่อน มาดูตัวที่ 2 กันหน่อยนะครับสำหรับตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยง tier A เหมือนกันนะครับน้องคนนี้เนี่ยจะเป็นสายแท้งนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ skill เนี่ยเขาจะสร้างเหรียญยักษ์ขึ้นมานะครับเป็น Giant Gold Coin นะครับผมซึ่งการสร้างเหรียญยักษ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเลือด 50% ของตัวน้องนั่นเองนะครับหมายความว่าน้องคนนี้เน้นเซตเลือดนะครับ พอสร้างเหรียญขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเหรียญยักษ์เนี่ยมันจะทำการ provoke นะครับหรือว่าดึงนะครับ monster ที่อยู่รอบๆนะครับผม8 เมตรนะครับเป็นเวลา 4 วินะดึงได้แค่ 3 ตัวนะครับแต่ว่าใช้กับผู้เล่นไม่ได้นะคือเอาไว้ provoke มอนเฉยๆอะเอาไว้ provoke มอนเฉยๆแค่นี้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น tier 5ปุ๊บเนี่ย เจ้าเลือดของตัวเหรียญยักษ์เนี่ยมันจะคิดจาก 70% ละของตัวเลือดน้องนะครับผมแล้วก็ provoke มากขึ้นนะครับดึง monster ได้มากขึ้นนะตรงนี้อาจจะต้องลองไป test กับบอสด้วยเนาะมันทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็8 เมตร 4 วิเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือถ้าเกิดว่า เจ้าตัวเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่โดนตีแตกนะครับในระยะเวลาที่เขามีอยู่เนี่ย ถ้าไม่โดนตีแตกเนี่ยมันจะ stun เป้าหมายนะครับ4ตัวในระยะ 5 เมตร เป็นเวลา 3 วิ คืออันนี้น่าสนใจนะคือถ้าเกิดว่า ไอตัวเหรียญเนี่ยมันไม่แตกอ่ะมันมีโอกาสที่จะ stun ได้ด้วยแล้วก็ตรง stun เนี่ยคิดว่าน่าจะมีผลกับคนด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวล10ปุ๊บเนี่ยเจ้าเหรียญเนี่ยก็จะคิดจากเลือด 100% เลยคือยิ่งไอตัวนี้เลือดเยอะเท่าไหร่เหรียญก็จะเลือดเยอะนะครับแล้วก็จะ provoke 5ตัวนะครับอันนี้ก็ provoke monster นั่นแหละนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะ stun เป้าหมายได้ถึง5ตัวคือถ้าเหรียญไม่แตกปุ๊บ stun ทั้งวงตรงนั้น5ตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะเพราะว่าอ่านอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพว่าอะไรคือเหรียญยักษ์เหรียญยักษ์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะสลับตัวออกมาให้ดูปั๊บ นี่น้องจะเป็นแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพาน้องมาตีกันดูนะฮะว่าเป็นยังไง ปึ๊บมาแล้วฮะนี่เห็นไหมมันจะสร้างเหรียญยักษ์แบบนี้ฮะแล้วตัวเหรียญเนี่ยมันจะมีเลือดครับ เนี่ยน้องก็จะตีปกติอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวรอมันใช้เหรียญอีกรอบหนึ่งแล้วกันมันจะขึ้นแบบเป็น provoke นะครับก็จะดึงมอนได้เนี่ยน้องสร้างเหรียญแล้วเห็นไหมจะมีรูปตัวตลกขึ้นบนหัวแล้วถ้าเหรียญไม่แตกปุ๊บเนี่ย stun เห็นไหม ตัวหุ่นเนี่ยโดน stun ไปเรียบร้อยนะครับก็ น่าสนใจไหมเนี่ยก็แอบแบบอาจจะเอาไปเล่นในพวก guild war อะไรได้นะแต่ว่า ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเหรียญเนี่ยมันจะแบบแตกเร็วไหมอะถ้าเกิดว่าโดนพวก skill หมู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะลองเล่นใน 3-3 ก็ได้ก็เป็นแบบการวางพื้นที่แบบป่วนๆได้ประมาณนึงแล้วก็ stun ได้นะครับถ้าเขาไม่มีการกัน stun นั่นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับว่า ตัวนี้เอาไปเล่นได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะมาถึงไฮไลท์ของเรานะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็คือเจ้ากระต่ายที่อาจจะเคยได้ยินการพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน
我可是要好好保护主人的神土，才不会害怕危险呢。
นะครับจากชาวผู้เล่นที่เคยเล่นไต้หวันหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับน้องกระต่ายเนี่ยก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงสาย support ที่เป็น tier S เลยนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะคลิปนี้จะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งยังไงนะครับอ่ะก่อนจะไปดู skill ให้ดูตรงนี้ก่อนแค่นี้ก็ดูแล้วรู้แล้วว่าลูกรักเห็นไหมฮะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับตอน tier 0 tier 3 tier 8แล้วก็ tier 10 tier 0เนี่ยน้องก็จะเป็นตัวเล็กๆกระต่ายตัวเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็น tier 3ปุ๊บ
想要去危险的地方逗
นี่น้องก็จะเริ่มโตขึ้นมาแบบยืน2ขา
没关系，
นะครับน่ารักแบบนี้เลย
我会努力保护主人的。
ส่วนถ้าเป็น tier 8 นี่ก็จะลอยมาเลยฮะ
我可是要好好保护主人的神土，
โตเป็นสาวนะฮะ
才不会害怕危险呢。
นี่น่ารักแบ๊วๆนะครับ อันนี้คือ tier 8แล้วก็ tier 10ปุ๊บเนี่ย น้องก็จะแบบว่าโตแบบเต็มตัวแล้วขั้นสุดยอดแล้วนะครับมีฉากขึ้นมานะมีไอตัวไฟอะไรขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ก็คือ tier 10นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูความสามารถของน้องกันนิดนึงแล้วกันนะว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็นตัวที่เก่งมากนะจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วทีนึงแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาเจาะลึกให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะก็สำหรับน้องกระต่ายเนี่ยนะครับผมความสามารถของเขาเนี่ยก็คือการสร้างเกราะให้ตัวเขาเองแล้วก็ตัวเจ้าของเลยนะครับซึ่งเกราะเนี่ยจะคิดจาก 900% ของ M Attack ตัวกระต่ายนะครับบวกกับ 40% ของ max เลือดเจ้าของนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวเราต้องทำเลือดตัวสัตว์เลี้ยงต้องทำ M Attack เพื่อให้เกราะมันออกมาแน่นนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ทำให้ damage 500% ของเกราะเนี่ยเป็นโมฆะได้นะครับผมแล้วก็เกราะก็จะหายไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือ tier 1 tier 1คือคุณจะได้เน้นเกราะ เน้นเกราะสร้างแบบทำให้ตัวเราตายยากนั่นเองนะครับแล้วก็พอเป็น tier 3ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราสร้างเกราะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเอา 30% ของ M Attack ตัวกระต่ายนะ มา buff เพิ่ม Attack แล้วก็ M Attack นะครับให้กับตัวเจ้าของนะ 5% นะครับเอามาเพิ่มให้ 5% ตรงนี้เนี่ย 24% เนี่ยคือแปลผิดนะจริงๆมันคือ 24 วิ ก็คือเอาง่ายๆคือ buff เนี้ยอยู่ 24 วินะครับแล้วก็ไอเนี้ยมันก็จะต่อไอ้ buff ตัวเนี้ยมันก็จะต่อใหม่ถ้าเกิดว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยสร้างเกราะได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วน tier 5ปุ๊บเนี่ย tier 5เนี่ย มันจะดูดซับเนี่ยตอนแรกจาก 900% นะครับมันจะกระโดดไปเป็น 1,800% นะครับของM Attack ตัวกระต่ายนะครับแล้วก็บวกกับ max เลือดของตัวเจ้าของ 40% เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเมื่อเกราะแตกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเราเนี่ยได้รับ Damage Reduction นะครับผม 60% เป็นเวลา 2 วิก็คือเอาง่ายๆเกราะเราโดนแบบสมมุติเรากรณีเราไป guild war แล้วแบบว่าโดนลุมจนเกราะแตกเนี่ยพอเกราะแตกก็ยังมี Damage Reduct อีกตั้ง 60% เป็นเวลา 2 วิก็ทำให้เราเนี่ยตายได้ยากขึ้นนะครับอันนี้คือขั้น 5 แล้วมาที่ขั้น 8 นะครับผมขั้น 8 เนี่ยเมื่อเกราะแตกนะครับผมมันจะทำให้ตัวเจ้าของแล้วก็ตัวกระต่ายเนี่ยเป็น Endu 5 วินะครับผมแล้วก็บวก Move Speed 30% หมายความว่าอะไรแบบเกราะแตกปุ๊บแตกปุ๊บเราสามารถวิ่งหนีออกมาได้เลย กรณีแบบเราฝ่าดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะไม่กระตุกนะครับและเราก็วิ่งเร็วขึ้น 30% ด้วยนะครับนอกจากว่าเราลืมใส่การ์ดกันสถานะเราแบบไปติดฟอสติดอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าขี้โกงมากนะครับแล้วก็มาถึงขั้น 10 นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จาก 1,800% เนี่ยกระโดดไปเป็น 3,000% ของ M Attack ตัวน้องเลยนะครับยิ่งน้อง M Attack เยอะเนี่ยตรงนี้คือเพิ่มเกราะเยอะมากๆนะครับแล้วก็บวกกับ 40% ของ max เลือดเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเกราะนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเกราะของตัวน้องนะแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับเป็นธาตุ Holy นั่นเองนะครับคือเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุ Holy เนี่ยหมายความว่าเราจะแพ้ทางเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับอาจจะแพ้ทางแค่แบบพวก Valkyrie อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เวลาเกราะแตกปุ๊บเนี่ยจาก Damage Reduction ตอนขั้น 5 เนี่ยเราได้ 60% ใช่ไหมมันกลายเป็น 95% ครับคือเรียกได้ว่าเพิ่มแบบเยอะมากแล้วก็เพิ่มจำนวนวิจาก 2 วิเนี่ยกลายเป็น 3 วินั่นเองนี่คือความสามารถทั้งหมดของกระต่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะ นี่ครับน้องกระต่ายมาแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปตีดูนะครับผมว่าเป็นยังไง เดินมา นี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะสร้างเกราะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย จะเป็นหลอดเหลืองๆแบบนี้ครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม buff damage ให้เรานะครับทำให้ attack ของเราเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วพอเกราะแตกปุ๊บเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วเราก็เป็น Endu ด้วยนะครับประมาณนี้ครับแล้วคิดดูดีว่าตอนเนี้ยณปัจจุบัน ROO Global เราเนี่ยมีทั้ง rune ที่แบบสร้างเกราะสร้างอะไรได้เวลาเราโดนตีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วมีเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยมาเสริมอีกนะครับเรียกได้ว่า <laughs> สายถึกจงเจริญเลยนะคือแบบตีกันไม่ตายแน่นอนนะครับคือน้องไม่ได้เป็นตัว damage เวอร์ๆเหมือนกระทิงเหมือนไฟหลอดแต่น้องเนี่ยสามารถทำให้ตัวผู้เล่นเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีนะครับแล้วก็ยังทำให้ได้ buff ครบอะวิ่งเร็วตีเร็วไอตีแรง ถึกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือมีครบเลยนะครับทีนี้มาคุยกันว่าเราจะควรจะทำ tier ไหนดีนะครับสำหรับคนที่ แต่ละคนก็แบบงบอาจจะไม่เท่ากันเนาะคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ยผมก็แนะนำว่ามีติดตัว tier 0ก็ได้นะครับผมสักตัวหนึ่งเนี่ยมีติดตัวไว้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย tier 0เนี่ยมันก็สร้างเกราะให้เรานะครับทำให้เรารอดได้ในหลาย ๆ กรณีไม่ใช่แค่ใน PVP แต่ว่าเป็นเวลาที่เราไปเล่นพวก dungeon TOC นะครับหรือว่าพวก dungeon จูปิลอสอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็น content ยาก ๆ หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็น้องกระต่ายเนี่ยช่วยได้นะครับคล้ายๆกับตัวลาวาบูด็อกเลยนะครับแต่ว่าน่าจะบิวให้เกราะแน่นได้มากกว่าลาวาบูด็อกนั่นเองนะครับส่วนใครที่มีงบขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งที่ว่าเนี่ยประมาณ tier 3เนี่ยนะครับ tier 3เนี่ย คือจะเป็น tier ที่ตัว damage ก็จะเล็งเอาไว้เหมือนกันว่าอยากจะทำถึง tier 3เพราะว่ามันมีการเพิ่ม buff ให้ Attack แรงขึ้น M Attack แรงขึ้นนะครับเวลาที่สร้างเกราะปุ๊บตัวเราเนี่ยมันจะนอกจากถึกแล้วแม่งแรงขึ้นด้วยนะครับซึ่ง tier 3เนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรช่วยมากนักเนี่ยอาจจะต้องเติมสัก 8-9 แพ็คนะครับแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ 8-9 แพ็คเนาะถึงจะได้ประมาณ tier 3นั่นเองนะ 8-9 แพ็คก็ประมาณกี่บาทอะประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทในกรณีที่จะเอา tier 3นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีแพ็คอะไรคุ้มๆมาขายหรือเปล่านะครับ ต่อมาที่ tier 5นะครับสำหรับ tier 5เนี่ย ข้อดีคืออาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการโฟกัสในเรื่องด้านความถึกเอาตัวรอดได้ดีขึ้น อย่างเช่นพวกอาชีพพระ Bard Dancer หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบตัวเองจะต้องยืนทนได้หรือ Paladin อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเกราะมันจะอัปเกรดขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลยถูกไหมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเกราะแตกปุ๊บเนี่ยคุณได้ damage reduct ด้วยก็คือมันก็จะยิ่งถึกขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็คือถ้าขั้น5เนี่ย อาจจะใช้เงินเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับอาจจะใช้เงินเพิ่มอีกเท่าหนึ่งเนาะแล้วแต่ดวงด้วยนะครับแล้วก็ขั้น8นะครับขั้น8เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ดีมาก <laughs> ดีมากแต่ว่ามันแบบความสามารถมันอยู่ขั้น8ซึ่งราคาก็จะค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ endure ได้5วิอันนี้ผมมองว่าอาจจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการเล่น Guild League นะครับแล้วก็ Guild War นะครับตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่โฟกัสไว้นะครับตรงนี้ก็อาจจะใช้เริ่มใช้เป็นหลักแสนแมวแล้วนะครับถ้าจะทำ tier 8นะครับก็สำหรับคนที่มีกำลังละกันนะครับส่วน tier 10ก็แน่นอนครับว่าสำหรับระดับพี่ๆสุลต่านนะครับตัวนี้เนี่ยเกราะแน่นขึ้นอีกเยอะนะครับแล้วก็ถึกขึ้นอีกนะครับผมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าเอ้ยกูจะเป็นเทพไม่อยากล้มเลยใน Guild War แบบทุกคนต้องมายิงแล้วแบบยืนรับได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้ก็ แนะนำไปเลย tier 10นะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนเกราะเป็น Holy ด้วยก็จะยิ่งถึกขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่กลางๆหน่อยละกันนะครับผมคิดว่า tier 3เนี่ยโอเคครับเพราะว่ามีการได้รับ buff damage นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับพวกตัวสาย damage สนง snipe อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ในพ่อค้าทุกอาชีพที่ต้องการเพิ่ม damage ในการแบบรีด damage อะไรเงี้ยสามารถใช้แค่ tier 3ก็เพียงพอนั่นเองโอเคครับผมและนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงทั้ง 3 ตัวนะครับที่คาดว่าน่าจะเข้า Ragnarok Origin Global นะครับในช่วงเดือนสิงหาเนาะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นกลางเดือนหรือปลายเดือนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเพราะว่าตัวเกมก็ spoil มาแล้วนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าข้อมูลให้เพื่อนๆแบบได้วางแผนเนาะว่าเฮ้ยจะเอาน้องกระต่ายเนี่ย tier ไหนดี0พอไหม3หรือว่าแบบไป10จบๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวเล็กตัวน้อยที่มันมาด้วยกันเนี่ยถ้าเราเน้นเปิดกระต่ายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตามมาอยู่แล้วนะครับผมพวกนี้มันก็เพิ่ม rate ให้อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆได้นั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ